แล้วก็ ก็จะพูดถึงงานสักนิดหนึ่งก็คือของของ ไอ โอ ที นะครับของที่ที่ภายใต้ อี อี ซี ก็จะมีการ พัฒนาโครงการ อันนี้เป็นสไลด์ของของจาก เน็กเทค นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะฮะแต่ว่าผมขอขอเล่าเรื่องแทน เน็กเทค สั้นๆ ก็คือว่า ก็ก็จะมีพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้เอามาใช้ให้เกษตรกรนะครับ ก็จะมีพวกเกี่ยวเรื่องของ เคมไอเครื่องตรวจวัดคุณภาพน้ำก็ใช้ร่วมกับ test kit นะครับ แต่ว่าทำให้เราดูสีของ test kit ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นออกมาเป็นตัวเลขแทนที่เราจะเทียบสีตามธรรมดา นะครับ มีเครื่องเครื่องเครื่องมือตรวจวัดออกซิเจนนะครับ ก็คือ ดี โอ แล้วก็สภาพอากาศนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้ที่เราใช้ผมผมได้แสดงรูปไปให้แล้วนะครับ แล้วก็มีพวก กล้องจุลทรรศน์ขนาดเล็กนะครับ ที่มาประกอบเข้ากับโทรศัพท์มือถือทำให้เราเข้าใจดูดู สิ่งมีชีวิตในน้ำได้ สามารถส่องตรวจลูกกุ้งได้นะครับ ที่ขนาดเล็กๆอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ที่เขามีการพัฒนาแล้วก็แล้วก็ส่งเสริมให้ให้ใช้กันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของข้อมูลที่เราได้นะครับ อย่างอย่างที่บอกก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยยังยังไม่ได้ถูกนำมาวิเคราะห์มากนักนะครับ ในอนาคตก็คงจะต้องมีมีการพัฒนาเรื่องของตรงนี้ยังยังยังต้องมีการวิจัยอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ก็มีการติดตามการใช้งานของที่ฟาร์มต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการก็ส่งข้อมูลขึ้นขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็ทางส่วนกลางเขาก็จะศึกษาไปด้วยกันครับ โอเคอ๋อแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะก่อนจะเบรก เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบรกแต่ว่าก่อนจะเบรกก็ให้ดูอีกสามสไลด์ก็เป็นอุปกรณ์บางส่วนนะครับ ที่ที่เรายกตัวอย่างเรื่องของโครงการที่ที่เรามีโอกาสได้สนับสนุนก็คือช่วยทางบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับ อย่างตัวอย่างก็อย่าง Algiba นะครับ Algiba เขาใช้เทคโนโลยีในการ สร้างเครื่องที่จะไว้นับ นับลูกสัตว์น้ำนะครับ ปกติเนี่ยที่ฟาร์มเนี่ยเวลาที่เขาผลิตลูกสัตว์น้ำลูกกุ้งลูกปลาเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเราก็จะใช้คนนับอยู่นะฮะซึ่งซึ่งมันใช้พลังงานแล้วก็ใช้แรงงานอย่างมาก แล้วมันมีความเพี้ยนเยอะ นั่นจะเห็นว่าเวลาที่เราไปเอาสัตว์น้ำไปปล่อยลงเลี้ยงเนี่ยเราไม่เคยรู้จำนวนที่แท้จริงมาเลยว่าเราปล่อยเลี้ยงกี่ตัว นะครับ แล้วก็กะเอา นั่นการบริหารจัดการก็จะยากการซื้อขายยากนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้มีปริมาณเท่าไหร่ แล้วความเชื่อถือก็ขึ้นอยู่กับฟาร์ม ในปัจจุบันนี้ก็อย่างบริษัทที่ Algiba ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพก็สร้างเครื่องมือนับเขาก็ไปทดสอบในฟาร์มก็เห็นว่าเทียบกันเลยเอาเครื่องเอาใส่เครื่อง นับไปภายในเวลาครึ่งนาทีอย่างเงี้ยนะครับ กับให้คนนับใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะเสร็จอย่างสมมติเนี่ย ลูกกุ้งเนี่ย พี แอล สิบ เนี่ยใส่ในถังในใส่ในกะละมังเนี่ยใส่เข้าเครื่องนะครับ แป๊บเดียวมันออกมาแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ความผิดพลาดอยู่ที่ ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะเขาให้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฟาร์มก็สามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถนับกุ้งได้เร็ว แล้วก็ส่งข้อมูลตัวนี้ขึ้นมาในมือถือเราได้ทันทีนะครับ โอเค ก่อน ตอนนี้พารามิเตอร์หลาย ๆ ตัวที่เราเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่นะครับ มันมันมีอยู่แต่อาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลาย อย่างเช่น การวัดค่า โอ อาร์ พี นะครับ ซึ่งซึ่งสำคัญมากครับ อันนี้บอกง่าย ๆ เลยว่าบ่อเน่าหรือไม่เน่านะครับ พื้นบ่อนะดูวัด โอ อาร์ พี บอกได้ วัดค่าคลอโรฟิลซึ่งจะจะจะเชื่อมกับแพลงก์ตอนพืชในน้ำวัดความขุ่นนะครับ เครื่องนับจำนวนสัตว์น้ำพวกนี้ หรือว่าแอมโมเนียหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์มันมีมี probe วัดอยู่แต่ว่าการใช้งานกับสัตว์น้ำอย่างยาก เพราะว่า probe ช่วงช่วงของการวัดมันยังไม่เหมาะกับกับบ่อสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็พวก หัว probe อีกหลายตัวที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับก็อันนี้ยังยังมีที่เราต้องต้องเฝ้ารออยู่นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าแต่ถ้าเกิดหลายท่านที่มีความสนใจสามารถที่จะทำ หัว probe พวกนี้ได้เนี่ยก็ก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์มากๆเลยกับวงการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังก็คือว่า หนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจว่าเราจะตรวจวัดค่าอะไร นะครับ แล้วก็ค่าที่ได้เนี่ยจะไปทำอะไรอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช่วัดมั่วๆไปนะครับ ก็หลายคนก็วัดไป แล้วก็ไม่ถ้ายิ่งไม่มีการสอบเทียบยิ่งมีปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ calibration เนี่ยนะครับ ค่าที่เราวัดได้ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์เลย อันนี้อันนี้เราก็เจอมานะครับ ก็คือว่าสมมติเรามีปัญหาเรื่องหัวตรวจวัดออกซิเจน เราในที่สุดเนี่ยก็ต้องไปสอบเทียบหัวหรือว่าใช้วิธีทางเคมีเนี่ยมาวัดก่อนเพื่อความแน่ใจว่าโผบมันตรงไหม นะครับ แล้วก็ไอการตรวจวัดการดูแลรักษาโผบนี่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะไอโผบที่มันต้องแช่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็ความเสถียรของระบบอันนี้สำคัญมาก มีหลายระบบเนี่ยที่ เนื่องจากว่าเราใช้อยู่กับฟาร์มเนี่ยนะครับ ระบบไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยมันไม่นิ่ง โดยเฉพาะแม้กระทั่งในในเมืองหลวงเองยังดับเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในฟาร์มเนี่ยเราพบว่ามันมีระบบ ไฟไฟดับเป็นระยะระยะ แล้วระบบที่ดีเนี่ยนะครับ ก็คือระบบต้องมีระบบสำรองไฟฟ้า หรือว่าระบบเนี่ยเมื่อไฟมาต้อง reset แล้วเริ่มต้นทำงานต่อได้เอง นะครับ ถ้า reset แล้วค้างแล้วต้องมากดปุ่มเริ่มอันนี้จบกันเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีประโยชน์เลย มันไม่มีใครคอยเฝ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อ่ะยังต้องระวังเรื่องของน้ำและความร้อน เพราะว่าเวลาที่หลายเครื่องในใช้กลางแดดนะครับ อยู่กลางแดดทั้งวันนะครับ แล้วก็มีพวกแมลงพวกอะไรเข้าไปได้เยอะมาก แล้วก็หนูกัดสายผมนี่เราก็เจอเยอะมากเลยนะครับ กับโผแพงๆนี่มันชอบกัดมากเลย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับมานิดนึงนะครับเอ่อ ตอนนี้เราในมุมมองของการเลี้ยงสัตว์น้ำในเราก็เริ่มเริ่มมองไปในในหนทางที่มันจะยั่งยืนมากขึ้นนะครับ ในยุคใหม่เนี่ย มัน มันมันไปเน้นถ้าไม่ไปกำไรเยอะเลย เราก็จะไปเน้นที่มันยั่งยืน ยั่งยืนแปลว่า เราพยายามที่จะเลี้ยงโดยที่จะ ลดการใช้พื้นที่ลงนะครับเลี้ยงความหนาแน่นให้เหมาะสมผมผมเน้นความหนาแน่นที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าต้องเลี้ยงให้แน่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่ายิ่งแน่นก็ยิ่งเสี่ยง แต่ถ้าเราเลี้ยงน้อยเกินไปมันจะไม่ได้กำไร นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญก็คือว่าเราเราต้องประเมินที่เราเรียกว่า carrying capacity ก็คือว่า ให้มันอยู่ที่ระดับที่เหมาะสมระดับที่เราได้กำไรแต่ว่าความเสี่ยงยังไม่มากนักอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นแนวทางเลือกที่ดีแต่ว่ามันขึ้นกับความพร้อมของแต่ละแต่ละท่านนะครับ เราต้องมีการพัฒนาสูตรอาหารตอนนี้ยังยังมีงานวิจัยตรงนี้อยู่น้อยคือสูตรอาหารที่เหมาะสมกับการเลี้ยงแบบยั่งยืน นะครับอย่างเช่นสูตรอาหารที่เราลดการใช้ปลาป่นนะครับหรือสูตรอาหารที่เหมาะสมมติเราเลี้ยงในระบบหมุนเวียนน้ำเลยนะครับแบบไม่ถ่ายน้ำเลย นะครับเราอาจจะต้องมีสูตรอาหารตัวใหม่ที่ที่เขาจะปล่อยของเสียมาน้อยลงกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระบบการป้องกันโรคก็สำคัญคือเราเลี้ยงไปแทบตายเนี่ยทำน้ำให้ดียังไงก็ตามเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นโรคเนี่ย นะครับมันก็ตายเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการป้องกันโรคตั้งแต่การ ได้ลูกพันธุ์ที่ปลอดโรคเข้ามาเลยนะครับจนกระทั่งถึงการป้องกันในตัวการ การระบาดของโรคจากบ่อสู่บ่อ นะฮะอันนี้เป็นตัวที่สำคัญที่เราต้องออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงเราเรียกว่าระบบ biosecurity นะครับซึ่งมีหลายหลายเลเวลมากนะครับแต่ว่า จะต้องควบคู่กับระบบการตรวจโรคนะครับแล้วก็การ การเฝ้าระวังที่ดี นะครับ มีแนวทางเรื่องของการประหยัดพลังงานและการใช้พลังงานทางเลือกให้มากขึ้นกว่าเดิม นะครับ พลังงานทางเลือกพลังงานแสงพลังงานลมอะไรไม่อาจจะมามีประโยชน์กับการออกแบบแต่เพียงแต่ว่าเราต้องออกแบบระบบที่ที่มัน เข้ากับสถานการณ์จริงคือคือมีมีหลายคนที่พยายาม ใช้ตัวอย่างระบบโซลาร์เซลล์เข้ากับเครื่องตีน้ำอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันถ้าเกิดเราคิดง่ายๆคือปัญหามันอยู่ที่ว่า ระบบมันต้องการออกซิเจนตอนกลางคืนมากกว่ากลางวันไงฮะคือกลางวันเนี่ยถ้าเราเลี้ยงบ่อ ถ้าเราเลี้ยงบ่อนะกลางวันเนี่ย มันสังเคราะห์แสงได้มากอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเติมอากาศมากนักแต่ว่าตอนกลางคืนมันต้องการออกซิเจนแต่ว่าถ้าเราใช้โซลาร์เซลล์กลางคืนไม่มีแสงใช่ไหมครับมันก็ไม่มีไม่มีพลังงานแต่ถ้าเกิดเราเป็นเลี้ยงในโรงเรือนโอเคเราสามารถใช้กลางวันใช้โซลาร์เซลล์ กลางคืนใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นแนวทางของการประหยัดพลังงานแต่ก็ต้องไปดูเรื่องของค่าพลังงานว่าหรือคุ้มไหมในการที่เราจะต้องลงทุนในตัวโซลาร์เซลล์ แต่โซลาร์เซลล์ในปัจจุบันก็มีแนวโน้มราคามันลงมาเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าถ้าเราจัดระบบให้ดีก็ก็มีโอกาสที่เราจะใช้ได้ พลังงานทางเลือกอื่นๆพลังงานลมพลังงานอะไรพวกนี้ก็ยังยังไม่เคยมีคนเอามาใช้ประโยชน์มากนักนะครับเราก็ยังมอง คงคงต้องมีคนคนพัฒนาเรื่องพวกนี้มากขึ้นในอนาคต เราต้องลดความต้องการน้ำนะครับ ลดการปล่อยน้ำเสียก็คือพวกนี้แหละคือเราเราเราปัจจุบันเราเน้นระบบน้ำหมุนเวียนมากขึ้นมันเป็นความจำเป็น เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหมุนเวียนน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการลดความต้องการน้ำลดการปล่อยน้ำเสีย ป้องกันโรค ลดการใช้พื้นที่ แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระบบหมุนเวียนน้ำก็เลยมีความสำคัญมาก นะครับมันก็จะมาถึงคำนี้ก็คือ recirculating aquaculture system นั้นถ้าท่านใดที่สนใจเรื่องพวกนี้ก็ใช้ search คำนี้เลยนะครับ หรือ อาร์ เอ เอส เนี่ยนะครับ recirculating aquaculture system เนี่ยใน YouTube มีให้ดูทั่วโลกนะเต็มไปหมดนะครับ รูปแบบต่างๆ มันตั้งแต่แบบ ที่เขาทันสมัยไฮเทคมากๆ จนกระทั่งแบบแบบบ้านๆอะไรเงี้ยก็มีมีให้ดูเยอะนะครับ ลองลองไป search ดูกัน ตอนนี้ผมดูแนวโน้มนะ อาร์ เอ เอส เนี่ยที่แบบทันสมัยเนี่ย ตอนนี้นะจะอยู่ จะไปอยู่ที่ตะวันออกกลาง คือปัจจุบันเนี่ยประเทศอย่าง อย่างพวกอียิปต์พวก ยู เอ อี พวกกาตาร์พวกอะไรพวกเนี้ยเขาเขามองแล้วว่าเทคโนโลยีต่อไปเนี่ยเขาเขาต้องพึ่งพาตัวเองเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่ได้พึ่งน้ำมันอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เป็นโซลาร์เซลล์กับเทคโนโลยีทางด้านการผลิตอาหารเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรงเรือนปลูกพืชอย่างไอ้ plant factory แล้วก็ระบบเลี้ยงปลา แล้วก็ยังเชื่อมโยงไปเป็น aquaponics อีกก็คือ เอาปลากับพืชมารวมกันเลี้ยงปลาแล้วก็เอาน้ำไปใช้ในการปลูกพืชอะไรเงี้ย มีแนวโน้มมากที่จะพัฒนากับประเทศที่ที่ตรงนั้น เพราะว่าหนึ่งเขามีทุนเขามีเงินเยอะเขาสามารถที่จะลงทุนแบบระบบที่แบบอย่างดีได้นะครับ แล้วเขาก็เขาก็มี ความต้องการอาหารก็เรียกว่า food security นะครับ ก็คือว่าไม่งั้นเขาจะต้องพึ่งพาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการพัฒนาระบบหมุนเวียนน้ำเพื่อการเลี้ยงสัตว์น้ำก็ยังเป็นตัวสำคัญ แล้วก็ทุกประเทศก็มองในจุดเดียวกันนะครับ เรา อันนี้ผมถ่ายรูปมาเป็นร้านอาหาร ที่เขามีปลามาขายนะใช่ไหมก็ต้องการเก็บปลาเป็นๆปลาพวกนี้คือเอามาก็อยู่ได้ในระยะหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ อยู่นานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จับไปเป็นอาหาร แต่ถ้าเกิดเรามีระบบหมุนเวียนน้ำเนี่ยบางทีผม เข้าใจว่า ร้านอาหารบางร้านเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาไว้เองได้เลยนะฮะเป็นเป็นปลาที่ร้านไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อมาอะไรก็ยังได้ หรือว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงปลาอย่างเช่นเราเลี้ยงปลากระพง ปัจจุบันก็มีแล้วเนาะปลากระพงที่เลี้ยงอยู่ที่ทางเหนืออะไรเงี้ยนะครับ ด้วยระบบหมุนเวียนน้ำ
อันนี้เป็นระบบ อาร์ เอ เอส ในร้านอาหารเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
อ่าก็ยังไม่ใช่ อาร์ เอ เอส อ่ะเป็นแค่ตัวเก็บน้ำเพราะว่าเขาเขาไม่ได้บำบัด อันนี้
อืม
ตัวส่วนมากจะเป็นการกรองพวกพวกขี้ปลาเฉยๆ พวกนี้พอทิ้งไปสักพักก็แอมโมเนียมันก็จะขึ้นปลามันจะอยู่ไม่ได้นาน
ค่ะ
อ่า ก็คือเราเวลาเรามองเราดูยากถ้าเกิดเราเลี้ยงไปนานๆอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้นะฮะ แล้วปลาพวกนี้มันเป็นปลาที่เดี๋ยวมันกำลังจะกลายไปเขาจะไปเลี้ยงต่อในน้ำมันอ่ะ อ่ะเอาไปเลี้ยงต่อใน
เลี้ยงต่อในน้ำมันร้อนๆด้วยใช่ไหม
น้ำมันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมัน มันมันก็ไม่ได้คาดว่าจะต้องอยู่มีชีวิตอยู่อีกยาวนักอะไรเงี้ย มันอยู่นิ่งเลย นะฮะระบบหมุนเวียนน้ำมันมีขายนะทางฝรั่งเนี่ยซื้อได้เลยนะมีขายแต่ว่าถามว่าเราผมว่าปัญหามันอยู่ที่ความเข้าใจและจะจะใช้งานมันยังไงมากกว่านะครับแล้วก็อย่างคือราคาพอเราขายก็แพงนะทั้งทั้งที่อย่างแท้งพวกนี้เราถ้าเราทำเองก็ไม่น่าจะกี่ตังค์ นะครับ ทางเลือกของการบำบัดมันก็มีให้เลือกหลายทางอันนี้ผมยกตัวอย่างจากงานวิจัยที่เราทำเนี่ยนะครับ ก็จะมีงานที่ เราต้องบำบัดของเสียโดยเฉพาะแอมโมเนียแอมโมเนียนี่เป็นตัวหลักเลยนะครับพอเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะขับถ่ายแอมโมเนียออกมาในน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับหรือว่าของเสียอย่างพวกขี้ปลาพวกอะไรพวกนี้มันก็ถูกย่อยสลายก็ออกมาเป็นแอมโมเนียเมื่อไหร่แอมโมเนียในน้ำสูงปลาก็ตายนั่นก็คือง่ายๆแค่นั้นแหละ วิธีการจะกำจัดแอมโมเนียก็ไปได้สองทาง นะครับทางแรกก็คือเอาแอมโมเนียเนี่ยให้ ให้ assimilation ก็คือให้กลายไปเป็นแพลงก์ตอนพืชหรือเป็นเป็นตะกอนซะ อย่างที่สองคือเปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนเตรตมีสองทางเลือกว่าจะใช้ทางไหน มันก็จะเป็นสองระบบก็คือทางซ้ายก็เป็น biofloc กับทางขวาก็คือเป็น biofilter นะครับอันนี้ที่เราจะเรียกกัน คือ biofloc ซ้ายมือก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็คือว่า เรา เรา เราใส่แป้งใส่น้ำตาลลงไปในบ่อนะครับเพื่อที่ให้แบคทีเรียมันเติบโตแล้วก็ดึงเอาไนโตรเจนที่เป็นแอมโมเนียกลายไปเป็นเซลล์นะครับถ้าเราใส่น้ำตาลอันนี้เราใส่แป้งนะการทดลองนี้เราใส่แป้งใส่ไปเยอะๆนะครับอันนี้ในชุดนี้จะเห็นว่าเห็นตะกอนไหมน้ำเนี่ยอันนี้เราทำการทดลองอันนี้ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึง ทำการทดลองมีอยู่สามบ่อนะบ่อนี้เราไม่ใส่อะไรเลย นะครับก็เลี้ยงปลาไปตามปกติจะเห็นตะกอนไหมฮะที่ตักน้ำมาให้ดูนะมีก้นตะกอนเท่านี้นะ ถ้าเกิดเราใส่ ใส่แป้งอันนี้เราใช้แป้งมัน สี่ต่อหนึ่งก็คือคาร์บอนต่อไนโตรเจนส่วนนะครับแปดต่อหนึ่งก็คือคาร์บอนแปดส่วนไนโตรเจนหนึ่งส่วน ได้ตะกอนมาเต็มเลย นะครับถ้าเรามาวัดใน Imhoff cone ก็จะเป็นตะกอนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะชุดเดียวกันเนี่ยนะครับตะกอนพวกนี้ก็คือจุลินทรีย์เนี่ยมันจะขึ้นมาจนกระทั่งเหมือนน้ำเป็นน้ำเป็นสีนี่เลยนะเป็นสีอะไรชานมเลย นะฮะตะกอนทั้งนั้นเลย นะครับ ไนโตรเจนที่เป็นแอมโมเนียเนี่ยกลายไปเป็นเซลล์ของแบคทีเรียเนี่ยอยู่ในน้ำข้นคักเลย นะครับทำให้ทำให้แอมโมเนียในน้ำต่ำแต่ว่าเป็นเพราะว่ามันมันกลายไปเป็นเซลล์แบคทีเรียหมด นะอันนี้ก็เป็นรูปแบบเราเรียกว่าเป็น biofloc นะครับ ซึ่ง ข้อข้อเสียของ biofloc ก็คือว่าไอ้ตะกอนพวกนี้มันก็จะแย่งออกซิเจนกับปลานะแข่งกันอยู่ตลอดเวลาอย่างในแท้งเนี่ย ถ้าถ้า ถ้าไฟดับเครื่องให้อากาศมันหยุดไปเนี่ยนะชั่วโมงเดียว ดี โอ เหลือศูนย์น้ำตายหมดอะทั้งบ่อนะครับ ขณะที่บ่อขวานี่เลี้ยงพร้อมกันนะ อันนี้เป็น biofilter ก็คือเรามีมีจุลินทรีย์ที่เราเลี้ยงไว้อยู่บนอยู่บนไอ้ใยกรองนะครับ เป็นเป็นเส้นใยเราเรียกว่าตัว biocord อยู่ในนี้ เราเอามาผมเอามาใส่ไว้ในในเอาเอาไอ้ตัวพลาสติกตะแกรงอะมาทำเนี่ยแล้วก็ใส่ตัวกรองไว้ในนี้แล้วก็ให้ตัวนี้มาบำบัด แอมโมเนียเปลี่ยนเป็นไนเตรตไนเตรตก็ขึ้นมาอยู่ในน้ำแทนไนเตรตมันไม่เป็นพิษเพราะนั้นอยู่ได้นาน เห็นว่าบ่อสองบ่อมันต่างกันสิ้นเชิงเลยเนาะอันทางขวานี่น้ำใสเห็นปลาว่ายเลยนะฮะ ขณะทางทางซ้ายเนี่ยที่เป็น biofloc เนี่ยน้ำขุ่นจนมองอะไรไม่เห็นอ่ะเออต่างกันลิบลับเลยงั้นวิธีการจัดการมันก็จะมีข้อดีข้อเสียกันไป นี่คือเราใช้กับบ่อกลางแจ้ง ถ้าเป็นบ่อ อาร์ เอ เอส จริงๆ ที่เราใช้ในระบบโรงเรือนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตามดูกันไป อันนี้เป็นวิธีการจัดการของของระบบที่เราเรียกว่า biofilter ก็คือ เนี่ยเรามีเรามีเส้นใยเดี๋ยวขอดูเส้นใยนี่ฮะรูปนี้นะที่เห็นลูกศรที่ผมชี้นะครับ ไอ้ตัวนี้คือตัวเส้นใยที่เราตรึงแบคทีเรีย เอาไว้ นะครับบรรจุอยู่ในนี้นะ บรรจุอยู่ในนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นบ่อเดียวกันเลยนะ ไม่ใช่เป็นบ่อเดียวเป็นบ่อทำพร้อมกัน แต่ว่าในเนี้ยไม่มีเส้นใยนะครับ เราใส่ตะแกรงไว้เฉย นะจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมัน เจ็ดวันเนี่ยน้ำมันเป็นคนละสีเลย นะครับน้ำน้ำชุดเนี้ยยังใสเลยนะจนจนเราเห็นกุ้งพอดีกุ้งมันจะอยู่ตัวนั้นตัวเล็ก ๆ อยู่นะครับ มันปล่อยกุ้งพีลงไปนะ ตัวนี้เดียวมันยังมองไม่เห็นในในเจ็ดวันแรก แต่น้ำในชุดเนี้ย ที่ไม่มีตัวกรองเนี่ย เขียวปัดเลย กลายเป็นไอ้สาหร่ายแพลงก์ตอนขึ้นเต็มเลยนะครับ เราเลี้ยงไปเนี่ยสิบสองสัปดาห์เนี่ยบ่อเนี้ยได้กุ้ง สองจุดสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร บ่อนี้ตายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไนไตรท์มันขึ้น อย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือรูปแบบของรูปแบบของการการใช้ไอ้ตัวกรอง nitrification เข้ามาช่วยในการที่จะบำบัดน้ำนะฮะในการเลี้ยง ซึ่งเวลาที่เราทำคือถ้ามันเราจะติดตามอันนี้การทดลองตรงนี้มันนานมากเลยนะครับ เป็นสิบปีแล้วนะ แต่ว่า ถ้าเราจะติดตามบ่อสองบ่อนี้เราจะเห็นเลยว่าเราจะตามอะไรได้บ้าง เราถ้าเราดูสีน้ำดู ดูออกซิเจนนะครับ ดูค่า alkalinity หรือดูค่าอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะดูได้ว่าสองบ่อนี้มันมีความแตกต่างกัน อันนี้คือดูจากคุณภาพน้ำ นี่ระบบที่เขาขายกันเนี่ยในต่างประเทศนี้ผมเปิดแคตตาล็อกมาให้ดูใช่ไหมก็จะมีเนี่ย เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับ แต่ว่าระบบมันจะค่อนข้างแพงมากทีเดียวแหละนะ อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับ มีบ่อเลี้ยงปลา มีบ่อ นี่คือตัวกรองนะครับก็เรียก biofilter ก็จะมีพวกตัวกรองที่เป็นพลาสติก เดี๋ยวนี้พวกเลี้ยงปลาคาร์ฟก็ทำเยอะนะครับ คล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟมันง่ายกว่านี้ไง เพราะว่าปลาคาร์ฟมันอย่างที่บอกมันความหนาแน่นมันต่ำ นะครับ เลี้ยงไม่ค่อยซีเรียส ไอ้ตัวนี้ต้องต้องดูแลระบบให้ดีเลยนะครับ มีพวกระบบเติมออกซิเจน ความความข้นสูงนะครับ อันนี้เป็นตัวโคนออกซิเจนเนาะเขาจะใช้ออกซิเจนบริสุทธิ์เติมลงไปนะครับ แล้วก็จะทำให้สามารถที่จะเลี้ยงเลี้ยงสัตว์น้ำความหนาแน่นสูงได้มีพวกเนี่ยอันนี้เป็น skimmer นะโปรตีน skimmer อะไรเงี้ยนะครับเข้ามาอยู่ในระบบ นะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างของระบบหมุนเวียนน้ำที่เป็นอของจริงนะ อันนี้ผมไปไปดูมาที่อิสราเอลนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของระบบที่ใช้ตัว drum screen filter นะกรองตะกอนแล้วก็เป็น trickling tower นะครับ เป็นตัวพลาสติก เส้นใหญ่ตัวอยู่ในห้องเนี่ยสูงสามไอ้สูงเท่ากับตึกสองชั้นน่ะ นะครับ ในการในการในในในการบำบัดนะครับระบบระบบบำบัดก็จะเป็น nitrification นี่ก็คือเราเรียกว่าระบบ R A S ก็คือ Recirculating Aquaculture System นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาใช้เลี้ยงปลาที่ในอิสราเอล ในความหนาแน่นของปลาจะเห็นว่านี่คือร้อยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะ จะเห็นว่าปลาเป็นปลาที่มีระเบียบวินัยมากต้องว่ายตามกันนะฮะจะไปว่ายมั่วๆไม่ได้ชนเพื่อนหมด อันนี้คือความหนาแน่นระสูงมากนะครับ แล้วก็พวกนี้ เป็นบ่อที่เราต้องมี monitoring system เราไม่มีไม่ได้เลยนะ ถ้าบ่อเราเลี้ยงความหนาแน่นขนาดนี้ ผมเลี้ยงปลาที่ สี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีระบบเราเราไม่จำเป็นต้องมี monitoring system ก็ได้ แต่ควรจะมี alarm ในกรณีที่ไฟดับหรือหรือน้ำรั่วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดระบบความหนาแน่นสูงขนาดนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้ เพราะว่ามันเราจะเจอปัญหาเรื่องการขาดออกซิเจนเป็นประจำนะครับ แค่มันกินอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันจะใช้ออกซิเจนเยอะมากเลยตอนกินอาหารนะฮะ ตัวอย่างของการ monitoring แต่ตอนแรก ๆ เลยเนี่ยเราสามารถจัดการระบบบ่ออันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับบริษัท Eland Corporation นี้ก็ สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ก็ใช้พวกระบบโอโซนเข้ามาช่วยนะครับ มีตัว มีฟาร์มที่เขาทำเป็นฟาร์มต้นแบบขึ้นมานะครับ ก็คือ ตรงกลางเนี่ยเขามีห้อง ห้องดูคือคือต้องต้องเข้าใจว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ปี สองพันเจ็ด นะ สองพันเจ็ด สองพันแปด นี่มัน สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับไอตัวอุปกรณ์เนี่ยยังยังสู้สมัยนี้ไม่ได้เลยนะฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยเราใช้ พี ซี เป็นตัวตัวตรวจวัดนะครับ เครื่องมือเครื่องวัดออกซิเจนอะไรนี้ทางบริษัทเขาก็ทำเองนะฮะก็มี monitoring พวกออกซิเจน พวก พี เอช พวกอุณหภูมิในในระบบบ่อเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะ เป็นยุคนั้นเลยนะครับ <laughs> นี่ก็คุณพลนี่ก็เป็นเจ้าของนะครับ ก็คนนี้ก็เก่งมากก็แกก็ทำอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาเอง หรือจะยุคที่เป็นปัจจุบันหน่อย อันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนนะครับ ที่ทำคาเวียร์ที่ไข่ไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยที่แพงๆอ่ะเนาะอันนี้ก็อยู่ที่หัวหินนะครับ ก็อันนี้คือระบบเรียกว่า recirculating system คือ อาร์ เอ เอส นะครับ ก็คือมีระบบบำบัด น้ำก็จะผ่านเข้ามาที่ตัว drum screen filter พวกนี้ นะครับ อันนี้กรองตะกอนจากนั้นก็เข้าสู่ถังบำบัดซึ่งเป็นอยู่ทางทางด้านขวาที่เขาเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้พวกเป็น biofilter แล้วนะครับ พอบำบัดเสร็จเนี่ยก็จะกลับเข้ามาก็จะมีตัวตัวนี้เป็นออกซิเจน cone นะครับก็คือตัวที่เติม pure ออกซิเจนเข้าไปทำให้น้ำมีออกซิเจนสูงก็กลับมาในบ่อพวกนี้ หมุนเวียนน้ำใช้อันนี้คือที่ที่หัวหินเขาเลี้ยงคาเวียร์เนี่ย เลี้ยงปลาสเตอร์เจียนเนี่ยก็อยู่ในน้ำที่มีความอุณหภูมิต่ำกว่าปกติในในโรงเรือนนี้ติดแอร์ทั้งโรงนะครับสเตอร์เจียนที่เราเห็นเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวยาวประมาณเมตรหนึ่งอะนะฮะเมตรเมตรกว่า นะฮะตอนนี้ปีนี้รู้สึกว่าทางฟาร์มให้ผมไปดูปีก่อนนู้นนะฮะ เอ่อปีนี้ก็เริ่มได้คาเวียร์แล้วเป็นเป็นเขาเลี้ยงมาหลายปีนะฮะปีนี้เริ่มผลิตได้อุปกรณ์พวกนี้นี่ สมัยก่อนเนี่ยเราต้องซื้อของแท้นะของยุโรปเนี่ยจะแพงมากเลยระบบระบบพวกนี้นะครับไอ้ drum screen เนี่ยตัวละนะ ถ้าถ้าเป็นของของยุโรปเนี่ยตัวมันเป็นล้านนะ ต่อตัวนะ ก็ปัจจุบันจีนจีนก๊อปมาแล้วเนาะเราของจีนหาที่ได้สักสองสามแสนอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะหาได้ นะครับ คนไทยก็แบบมันสามารถผลิตได้แหละถ้าเกิดเราต้องทำนะแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ใช่เป็นโรงงาน ผลิตเราสร้างเอง ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่ามันมันมีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวเยอะคือเราใช้จริงๆแล้วมันจะมีปัญหานะครับถ้าเกิดจะทำก็ต้องทำแข่งกับจีนนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของระบบเอ่อ recirculating aquaculture system ที่เขาใช้จริงแล้วก็ระบบ monitoring ของที่นี่เขาก็จะเป็นอย่างที่บอกก็ก็สามารถก็คือ monitor พวกออกซิเจนอุณหภูมิ พี เอช ของน้ำเป็นหลักนะครับ เราสามารถ simplify ระบบหมุนเวียนได้อันนี้ผมไปร่วมกับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำปทุมธานีของกรมประมงนะครับอันนี้เราก็ทำระบบบำบัดแบบง่ายๆคือเราเลี้ยงเลี้ยงปลานิลอยู่ในถังพวกนี้แล้วก็เอาน้ำมา มาหมุนเวียนเข้ากับบ่อบำบัดง่ายๆที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สามารถหมุนเวียนน้ำกลับไปใช้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบหมุนเวียนน้ำแบบง่ายที่เราทำ นะ